ดีครั้งค่ะ เรื่องการร่างกราฟตัวอย่างสุดท้ายนะนะคะ โจทย์บอกว่าจงเขียนกราฟของฟังก์ชันนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนก็เริ่มต้นหาโดเมนจุดตัดแกนเส้นกำกับตรงนี้นั่นนะคะ อ่านโดเมน นักเรียนจะเห็นว่าอันนี้เป็นรูทแบบรากที่ห้าเป็นเลขคี่เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาอะไร เพราะฉะนั้นโดเมนของฟังก์ชันก็เป็นจำนวนจริงปกติใช่ไหมคะ จุดตัดแกนก็คือให้ x เป็นศูนย์ y เป็นอะไร x เป็นศูนย์ y เป็นอะไรคะ y ก็เป็นศูนย์ด้วยนะคะ y เป็นศูนย์ แล้วถ้าเกิดว่าให้ y เป็นศูนย์ x เป็นอะไร ถ้า x เป็นศูนย์ ถ้า y เป็นศูนย์นะคะ x คือถ้าเกิดว่าครูให้ x เป็นศูนย์ก่อน ให้ x เป็นศูนย์ ให้ y เป็นศูนย์ ถ้า y เป็นศูนย์ x เป็นอะไร ถ้า y เป็นศูนย์ แปลว่าเอ่ออะไรที่ทำให้ x อะไรที่ทำให้เป็นศูนย์ก็แปลว่า x ต้องเป็นศูนย์ หรือไม่ก็ x ต้องเป็นหก ถูกปะ เพราะฉะนั้น y เป็นศูนย์ให้ x เป็นศูนย์ได้ มีไปแล้วก็ x เป็นหกอีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดตัดแกนก็มีสองจุดนะคะ มีสองจุดนะคะ การที่จะหาจุดตัดแกนคือให้ x เป็นศูนย์ได้อะไรมาหาค่า y คู่กันให้ y เป็นศูนย์หาค่า x คู่กันนักเรียนก็ได้จุดตัดแกน ก็จะรู้ว่าเนี่ยมันตัดแกนอยู่เท่านี้ ที่อื่นไม่มีจุดตัดแกนแล้วนะคะอ่ะเส้นกำกับ เวลาดูเส้นกำกับแนวดิ่งเนี่ย นักเรียนก็ดูจากส่วน มันไม่มีตัวส่วนเลย ดังนั้นก็ไม่มีเส้นกำกับแนวดิ่ง ไม่มีเส้นกำกับแนวดิ่ง ไม่มีเส้นกำกับแนวดิ่ง แล้วเส้นกำกับแนวนอนล่ะ เส้นกำกับแนวนอนได้จากอะไร ได้จากนักเรียนดูลิมิตของฟังก์ชันนี้ เมื่อ x เข้าใกล้ infinity เมื่อ x เข้าใกล้ infinity ไอเนี่ยมันไป infinity เมื่อ x เข้าใกล้ลบ infinity ก็ไปลบ infinity เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยจะเห็นว่ามันไม่ใช่ตัวเลข จะเป็นเส้นกำกับแนวนอนเนี่ย ตรงนี้ต้องเป็น b ตรงนี้เป็นตัวเลขตัวใดตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ infinity ลบ infinity เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อไม่มี ถ้ารวมทำนองเดียวกันนะคะ ถึงอันเนี้ยมันจะเป็นลบ infinity ตัวเนี้ยมันก็เป็นลบ infinity เพราะฉะนั้นก็คือไม่มีเส้นกำกับแนวนอนนะคะ อันนี้นะ สมมติเป็น infinity เดี๋ยวนะ อันนี้มันก็คือลบ infinity เหมือนกันนะครูเขียนไม่พอไม่ คือ คือเวลา x ไป infinity เนี่ย ฝั่งนี้มันลบ infinity อันนี้เป็น infinity ก็ได้ลบ infinity นะคะ ก็คือไม่มี ไม่มีเส้นกำกับแนวนอน ไม่มีเส้นกำกับแนวดิ่ง ไม่มีเส้นกำกับแนวนอนนะคะ โอเค อันนี้เป็นตัวส่วนประกอบนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เวลานักเรียนทำ นักเรียนมาทำเพิ่มลดแบบเดิม นักเรียนจะดูฟังก์ชันเพิ่มฟังก์ชันลด นักเรียนก็ดูอนุพันธ์ถูกปะ นี่คือ f(x) f(x) เรา มันคืออะไรนะ มันคือเอ่อหกลบ x กับ x กำลังหนึ่งส่วนห้าถูกปะเพราะนักเรียนมา diff หนึ่งครั้ง นักเรียนก็ diff ผลคูณปะนะคะ diff diff ผลคูณนะ นักเรียนก็ทำให้ครูนะ นะคะทำให้ครูนะ สุดท้ายแล้ว นักเรียนได้เป็นหก หนึ่งลบ x หารด้วยทำให้ครูนะคะ หารด้วย ห้า x กำลังสี่ส่วนห้า เวลาทำเสร็จอะนักเรียนได้เป็นกำลังติดลบ นักเรียนก็ย้ายไว้ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ย นักเรียนก็จัดรูป นักเรียนได้เป็นแบบนี้นะคะ หลังจากได้แบบนี้นักเรียนก็หาจุดวิกฤตให้ครู จุดวิกฤตคืออะไร จุดวิกฤตคือจุดที่ทำให้ไอเนี่ยเป็นศูนย์ ก็คือ x เป็นหนึ่ง ถูกไหม จุดวิกฤตคือจุดที่ตรงเนี้ย x เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่ง คือ x เท่ากับหนึ่ง แล้วก็มีอะไรอีก มีส่วนเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรอีก เป็นศูนย์ ถูกป่ะ หาค่าไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือมีเอ่อหนึ่ง แล้วก็ศูนย์ที่หาค่าไม่ได้ ใช่ไหมคะ ตรงนี้กับศูนย์ สองอัน สองอัน คือหนึ่งและศูนย์ คือหนึ่งเนี่ยเกิดมาจาก f prime นี้เท่ากับศูนย์ ส่วนศูนย์เนี่ยเกิดมาจากอันเนี้ยหาค่าไม่ได้ ครูพยายามทำย่อๆแล้วนะ ให้นักเรียนแบบได้คอนเซปต์นะคะ เป็นตัวอย่างสุดท้ายนะคะ พอหลังจากที่เราได้แล้วเนี่ย นักเรียนก็มาเขียนเส้นจำนวนปกติ เส้นจำนวนปกติของเรา แล้วนี้เป็นศูนย์ อันนี้เป็นหนึ่ง อย่างนี้ แล้วเสร็จแล้วก็พยายามดูเครื่องหมายนะคะ ดูเครื่องหมาย แล้วเครื่องหมายของใครบ้าง เอ่อ นักเรียนก็มาดูตัวนี้ นักเรียนก็สปลิตเรียบร้อยละ นักเรียนก็มาดูว่าตรงนี้มีหก หก หนึ่งลบ x อันนี้ก็เป็น ห้า x กำลังสี่ส่วนห้า ตรงนี้เนี่ยมันก็แบ่งออกเป็นสามดินแดน ถูกป่ะ นี่เป็นเลขหนึ่งของเรา นะคะ นักเรียนมาดูว่าไอ้ตัวข้างบนเนี่ย มัน มันโดนแบ่งด้วยศูนย์ ถูกป่ะ มันโดนแบ่งด้วย เอ้ย มันแบ่งโดนแบ่งด้วยหนึ่ง ใช่ไหม นักเรียนมาดูว่าถ้าเกิดมากกว่าหนึ่ง ตรงนี้มันจะติดลบ นักเรียนเห็นป่ะ เอาสองไปแทนปุ๊บติดลบ ใช่ไหม ตรงนี้ติดลบ แต่น้อยกว่าเป็นบวก ใช่ไหม ส่วนข้างล่างนักเรียนเห็นว่ามันยกกำลังสี่ กำลังสี่ยังไงมันก็บวก นักเรียนดูอย่างนี้แค่เก่งๆนะ นะคะ กำลังสี่มันก็บวก เสร็จ เพราะฉะนั้นอนุพันธ์อันดับหนึ่ง อันนี้มันจะได้บวกตรงนี้ ได้บวกตรงนี้ ได้ลบตรงนี้ ใช่ไหมได้ลบตรงนั้นโอเคไหมนะคะเป็นแบบนี้ แล้วทีนี้เนี่ย แบบนี้นะคะ เก็บไว้เก็บไว้ สิ่งต่อมาก็คือนักเรียนพอนั้นนักเรียนรู้ว่าฉันเพิ่มเลยค่ะเพิ่มเพิ่มลดอันนี้สูงสุดสัมพัทธ์นู่นนี่นั่นนะคะอ่ามาดูอันที่สองเรื่องความเว้าเรื่องความเว้านักเรียนก็หาอนุพันธ์อันดับสอง นะ หาอนุพันธ์อันดับสอง หาอนุพันธ์อันดับสองนะคะ อนุพันธ์อันดับสองอนุพันธ์อันดับสองได้อะไร นักเรียนก็เอาตรงเนี้ย มาหาอนุพันธ์อันดับสองทำให้ครูนะ นะคะทำให้ครูพอสเราทำเลยเดี๋ยวค่อยมาแกะพังมาได้เราต้องทำให้ครูนะคะ นักเรียนได้ว่าตอนจบนะได้เป็น ลบหกส่วนยี่สิบห้า สี่บวก x หารด้วย x กำลังเก้าส่วนห้า นักเรียนต้อง double triple check ดีๆเอาให้ได้จริงๆนะใช้สูตร diff ผลหาร แล้วก็จัดรูปออกมาได้เป็นตัวนี้ นะคะอันนี้เลขยี่สิบห้าของครูนะ นี่ยี่สิบห้า นะคะเป็นแบบนี้เสร็จแล้วนักเรียนก็มาหา จุดที่ทำให้ ไม่มีค่าที่ทำให้ให้อนุพันธ์อันดับสองไม่มีค่าก็คือดูส่วนเป็นศูนย์แล้วก็เท่ากับศูนย์ก็ดูข้างบน นึกออกปะนะคะ นักเรียนก็เขียนเงี้ยเนื่องจากมันไม่มีชื่อไงไม่มีชื่อครูไม่ชอบข้างบนเราเรียกว่าจุดวิกฤตได้ถูกปะส่วนข้างล่างเนี่ยเราก็อาจจะต้องเขียนว่าเนื่องจากมันไม่มีชื่ออันเนี้ยเท่ากับศูนย์เมื่อก็ใช้ใช้วิธีการเขียนแบบนี้ไปเมื่อเมื่ออะไรคะข้างบนเป็นศูนย์ x เป็นอะไรคะ x เท่ากับลบสี่อย่างนี้ นะคะแล้วก็อันนี้ไม่มีค่า ไม่มีค่า เมื่อ เมื่ออะไรเมื่อ x เป็นศูนย์ เพราะว่ามันทำให้ข้างล่างไม่มีค่าเสร็จแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยสองอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เราต้องการ เข้าใจไหมอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการ นึกออกป่ะสิ่งที่เราต้องการนักเรียนก็เอามาทำอะไรมาเขียนเส้นจำนวน นักเรียนมาเขียนเส้นจำนวน เสร็จแล้วก็มันมี มันมี ลบสี่ กับศูนย์มันก็แบ่ง ออกเป็นบริเวณแล้วนักเรียนก็มาทำแบบเดิมทำแบบที่เราทำ นะคะ ว่า ตรงเนี้ยนักเรียนก็จะปลิกเป็นข้างบนข้างล่างก็ได้แล้วข้างบนก็มีลบหก สี่บวก x นี้ ข้างล่างก็มียี่สิบห้า x กำลังเก้าส่วนห้าเรื่องของเรื่องเนี่ย นักเรียนต้องเอามาให้ครบอะนะคะเครื่องหมายมาให้ครบด้วยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาดูเครื่องหมายนะ เวลาที่ตรงนี้นะ มันต้องมีลบสี่เป็นประเด็น ถูกปะ แล้วถ้าเกิดว่ามันมากกว่าลบสี่ เช่น มากกว่าลบสี่ เช่น เช่นอะไร เช่นศูนย์เนี่ยเอามาใส่ นี่เห็นปะมันติดลบ เห็นไหม ตรงนี้มันติดลบ เอาหนึ่งมาใส่ก็ติดลบนะคะ น้อยกว่านี้เป็นบวก ทำไมมันแบบปกติแล้วทางขวาจะเป็นบวก ทางซ้ายเป็นลบ ทำไมมันนี้ขวาเป็นลบซ้ายเป็นบวก เพราะเครื่องหมายลบตรงนี้มีผล อันนี้ก็เหมือนกัน ขวาเป็นบวก ซ้ายเป็นลบเพราะอะไร เพราะว่าอันนี้เครื่องหมายลบหน้า x มีผล นักเรียนต้องระวังดีๆนะ นะคะ ส่วนข้างล่าง นักเรียนจะเห็นว่านี่มันแบ่งที่ศูนย์ แล้วทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับค่า x เพราะมันถอดรูทที่ห้าไม่มีผล นี่ยกกำลังเก้าไม่มีผล มันก็ขึ้นอยู่กับ x อย่างเดียว ถ้า x เป็นบวกมันก็บวก ถ้า x เป็นลบมันก็ลบ อย่างนี้ แล้วนี่ก็คืออนุพันธ์ดับสองถูกปะ นักเรียนเอามาคูณกัน อันนี้ได้ลบ อันนี้ได้บวก อันนี้ได้ลบ นะคะ อย่างนี้นะ เสร็จแล้วเนี่ย พอเราได้ปุ๊บเนี่ย นักเรียนก็เอามารวม มารวมร่าง สิ่งที่เอามารวมคืออะไรบ้าง ศูนย์ หนึ่ง ลบสี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ลบสี่ ศูนย์ นักเรียนก็มารวม ศูนย์ หนึ่ง ลบสี่ ศูนย์ มี เอ่อ มีอะไรน้อยสุดคะ ลบสี่ ศูนย์ หนึ่ง ถูกปะ นักเรียนเห็นว่าบางอันมันซ้ำกัน มันซ้ำก็ช่าง ก็มารวมกันแล้วมันก็ได้เนี้ย เห็นปะ มันมีเลขศูนย์ซ้ำกันก็ไม่เป็นไรนะคะ รวมกันมีสามตัว ถูกไหม แล้วพอรวมกันเสร็จ นักเรียนก็ อ่ะ อย่างนี้ แบ่งเป็นส่วนๆ แล้วเสร็จแล้วเนี่ย นักเรียนก็มีอะไรบ้างนะ มี diff อนุพันธ์ดับหนึ่ง อนุพันธ์ดับสอง แล้วสิ่งที่ครูอยากให้ใส่ก็คือค่ามันด้วย ว่ามันคืออะไรนะคะ อนุพันธ์ดับหนึ่งก่อน จะรู้อนุพันธ์ดับหนึ่งนักเรียนก็ไปก๊อปไปทำไอ้นี่มา ซึ่งครูมองไม่เคยเห็นเลย ไปก๊อปมันมานี้ นี่นะ ตรงนี้นะ เราจะเอาตารางมารวมกัน นักเรียนก็มาดูนี่ นักเรียนจะเห็นว่าช่วงน้อยกว่าศูนย์เป็นบวก เอ้ย no น้อยกว่าหนึ่งเป็นบวกหมดเลย ถูกป่ะ น้อยกว่าหนึ่งเนี่ยเป็นบวกหมดเลย นักเรียนจะเห็นนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นบวกหมดเลย มากกว่าหนึ่งถึงติดลบ เห็นปะ เห็นไหมนะคะ ครูมารวมตาราง เพราะนั้นนี่ก็เสร็จไปรวมตาราง นักเรียนเอาอันนี้มารวมตารางอีกอันหนึ่ง นักเรียนมาเอาตรงนี้มารวมตารางอีกอันหนึ่ง อย่างนี้ นักเรียนจะเห็นว่าน้อยกว่าลบสี่เป็นลบ มากกว่าศูนย์เป็นลบ ใช่ปะ น้อยกว่าลบสี่เป็นลบ อันนี้พันดับสองนะ มาก เห็นไหมนะมาดับสอง มากกว่านะ มากกว่าศูนย์ก็ติดลบ อยู่ระหว่างลบสี่กับศูนย์ถึงเป็นบวก นี่ไง นะคะ ครูเอาข้างบนมานะคะ เสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่ครูอยากให้คิดอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เอาตัวเลขพวกนี้เข้าไปแทนในฟังก์ชัน หา f ลบสี่ f ศูนย์ f หนึ่ง มาให้ครูนะคะ หามาเข้าไปแทนในฟังก์ชันเนี่ย เรารู้ว่า f ลบสี่ f ศูนย์ f หนึ่ง ได้อะไรก็แทนไปนะคะ f ลบสี่ใส่เข้าไป ลบสี่ใส่เข้าไปก็กลายเป็น สิบ ลบสี่กำลังหนึ่งส่วนห้า อย่างเงี้ยนะคะ เอาศูนย์ไปแทนนี้ได้ศูนย์ เอาหนึ่งไปแทนได้ห้า เนี่ยนะคะ นักเรียนก็ได้สิบ ตรงนี้ได้เป็นสิบ ตรงนี้นะได้เป็นสิบ ลบสี่กำลังหนึ่งส่วนห้า ตรงนี้ได้อะไรนะ ได้ ได้ศูนย์ก็ได้ห้า ได้ศูนย์ ได้ห้า โอเคไหม แล้วนักเรียนดูนะ ครูจะเอ่อวาดรูปสเก็ตนะคะ นักเรียนดูสเก็ตช่วงนี้เพิ่ม แล้วก็เว้าล่าง ถูกปะ เราก็มาเพิ่มเว้าล่างกัน ฟังก์ชันเพิ่มเว้าล่างหน้าตาแบบนี้ ฟังก์ชันเพิ่มเว้าบน ฟังก์ชันเพิ่มเว้าล่าง แล้วก็ฟังก์ชันเพิ่ม เอ้ย ฟังก์ชันลดเว้าล่าง เนี่ย นักเรียนต้องแม่นนะ ว่าอะไรเป็นอะไร พอเราได้ปุ๊บทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราก็มาประกอบร่าง ประกอบร่างกัน อ่า เรามาประกอบร่างนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นทดไว้ เราจะมาวาดจริงข้างล่างนะ ข้างล่างนะ เอาจริงแล้วนะ มาประกอบร่างเนี่ย มันจะมีแกน x แกน y ถูกปะ อันนี้แกน x อันนี้แกน y แล้วนักเรียนดูว่ามันมีจุดอะไรบ้าง จุดศูนย์ศูนย์ใช่ปะ มีจุดศูนย์ศูนย์ จุดหนึ่งห้า จุดนี้ อ่ะ จุดศูนย์ศูนย์ตรงไหนก่อน จุดศูนย์ศูนย์ จุดศูนย์ศูนย์ตรงนี้ ใช่ปะ จุดหนึ่ง มันก็มีหนึ่ง มีลบสี่ ใช่ปะ ก็มีหนึ่ง มี อันนี้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ลบสี่ อันนี้หนึ่ง ใช่ไหม อ่า หนึ่งห้า สเกลไม่ดีครูเอาห้าตรงนี้แล้วกันนะ หนึ่งห้า ข้าง อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรของเขาเนี่ย สิบ สิบลบสี่กำลังหนึ่งส่วนห้า มันคือ มันคือถอดรูท ลบรูทห้าเนี่ยครูเอาเครื่องหมายลบออกมาได้ใช่ป่ะสิบแล้วก็สี่กำลังหนึ่งส่วนห้า ถ้าเกิดสี่กำลังส่วนห้าก็ถอดรูทไปหน่อยนึง นะคะมันก็ได้ ได้หนึ่งกว่าๆป่ะได้ตรงเนี้ย นะสมมุติว่าตรงนี้ก็ประมาณไม่รู้ล่ะ คือ คือครูก็ไม่รู้ตรงไหนแล้วกันครูก็รู้ว่ามันติดลบอ่ะก็ลบตรงนี้ครูเขียนตรงนี้แล้วกันลบสิบ สี่กำลังหนึ่งส่วนห้าครูไม่รู้ตรงไหนเราอยู่ประมาณเนี้ยนะคะ ประมาณอย่างเงี้ยนะคะไม่รู้เราว่าตรงไหนแต่รู้รู้ว่ามันติดลบแล้วมันอยู่ล่างๆ นะคะเรารู้ว่าติดลบแล้วมันอยู่ล่างๆอ่ะอย่างนี้นะถ้าเรารู้มันคู่กับลบสี่ก็คือตรงนี้ครูก็ไม่รู้อ่ะอย่างนี้ แล้วก็ครูรู้ว่าหนึ่งคู่กับห้าตรงนี้ สเกลมันอาจจะเพี้ยนแต่ไม่เป็นไร นักเรียนดูนะแล้วเสร็จแล้วครูก็พยายามต่ออ่านอะไรเดี๋ยวครูขอเช็คว่าข้อมูลเป็นยังไงบ้างโดเมนครบ ผ่านจุดศูนย์ศูนย์กับหกศูนย์อะไรยังไม่มีผ่านจุดศูนย์ศูนย์กับหกศูนย์ศูนย์ศูนย์แล้วหกศูนย์ หกศูนย์ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก โหย หก ตรงนี้หก หกศูนย์คือตรงนี้ นี่กราฟเราเป็นแบบนี้ อย่างนี้นะคะแล้วคราวนี้นักเรียนลองต่อให้มันครบนักเรียนดูดิ น้อยกว่าลบสี่อ่ะ ตรงนี้น้อยกว่าลบสี่ก็บริเวณนี้น้อยกว่าลบสี่ถูกปะกราฟเราแบบนี้นักเรียนก็ก๊อปมาเลยนี่กราฟเป็นแบบนี้เห็นปะ เห็นปะว่าก๊อปกันมาครูก็ก๊อปไป เห็นปะ คือเห็นไหมว่าจื้อจื้อเอามันลงมาเลยเห็นไหม ระหว่างลบสี่กับศูนย์กราฟเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นลบสี่กับศูนย์กราฟ มันมีสองฝั่งรอยต่อตรงนี้นะ มันเป็นแบบนี้นักเรียนก็ ต่อไปเลย โอเคไหมต่อไปเลยในเมื่อ มันอยู่ระหว่างนี้เห็นปะว่ามันทรงเดียวกัน โอเคไหม ระหว่างศูนย์กับหนึ่งเป็นแบบนี้นักเรียนเห็นว่าศูนย์กับหนึ่งมันมีรอยต่อเพราะฉะนั้นเราแค่ไปก๊อปอันนี้ลงมา ใช่ปะ จึ๊กลงมาเลยเห็นไหม นะคะ แล้วทีเนี้ย มากกว่าหนึ่ง มากกว่าหนึ่ง มันยังไงคะมันลงคราวนี้มันลงยังไงมันลงอย่างนี้หรอ หรือมันลงอย่างนี้ หรือมันลงยังไงเนื่องจากเรามีโพยแล้วว่ามันผ่านจุดหกศูนย์ไง ถ้าเราไม่ไปดูจุดตัดแกนเราก็จะไม่รู้ว่าเราก็วาดมั่วๆไม่รู้ตรงไหนแต่ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามันลงมาท่านี้ ลงมาแบบผ่านจุดเนี้ยอุ๊ยแต่แล้วครูทำไม่สวยไม่ผ่าน <laughs> ไม่มีปัญญาทำให้ผ่านอะ อ่ะ สมมติว่าผ่านอย่างนี้แล้วกัน หน้าตาเป็นแบบนี้ นะคะ คือไม่ใช่ก็ใกล้เคียงแหละ ความโค้งความอะไรประมาณนี้มันอาจจะไม่เหมือนมาก แต่มันก็ใกล้เคียงนะ ว่าเห็นไหมว่าตรงเนี้ยมันต้องเป็นแบบนี้ อันนี้ต้องเป็นแบบนี้ แล้วเป็นแบบนี้ แล้วก็มาแบบนี้ นึกนึกออกปะนะคะ กราฟจะเป็นแบบนี้ <sighs> เสร็จแล้วดูแบบลุ้นทุกครั้งเลย อ๋อ ตรงไหม คล้ายไหม คล้ายอยู่นะ แต่ตรงนี้มันมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มันต้องเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เอ้า สุดท้ายตรงนี้ ตรงนี้ถูกไหมเนี่ย ตรงเนี้ย ทำไมมันดูโค้งไม่ค่อยถูก นะคะ ตรงเว้าเนี่ยถูกไหม ถูกนะ มันต้องเป็นแบบนี้นะ แต่ว่ารูปนี้มันดูไม่ค่อยชัด มันอาจจะ อ๋อ มันไปไกล ครูขอโทษ ครูไปไม่ถึงลบสี่ ถ้าเกิดว่าครูยื่นตรงนี้ไปลบสี่เนี่ย มันอาจจะแบบเห็น เห็นไกลกว่านี้ถูกปะ มันอาจจะแบบไปคว่ำตรงนี้ แต่มันไปไม่ถึงลบสี่ โอเค เพราะรูปครูมันไม่ดี นะคะ อ้าว ตกใจนึกว่าทำผิด นะคะ โอเคไหม นะคะ แล้วเราลองไปใส่เครื่องคิดเลขก็ได้แล้วลองดูนะ สรุปว่า คลิปนี้ครูก็มีเท่านี้แหละนะคะ นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด ห้าจุดสาม นะคะ please มี สิบสอง ข้อ มี สิบสอง ข้อ นะ จะได้ลองไปทำกัน ค่อยๆฝึกนะ ไปทำ ไม่ทำเลย ฟังครูรู้เรื่องหมดเลย แต่นักเรียนไม่ลองทำเลยเนี่ย นักเรียนทำ ทำข้อสอบไม่ได้จริงๆนะ นักเรียนจะสอบ เอ่อ เรียนหลังจากนี้หนึ่งเดือน นักเรียนก็สอบแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ